ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกฟรีนะครับสำหรับกล้อง Bushnell สามขีดเก้าคูณสี่สิบ อี จี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมันมีตำหนินะครับตรงที่เส้นเล็งมันไม่ตรงนะครับปกติเส้นเล็งมันจะเป็นกากบาทแบบนี้เนาะแต่อันนี้เส้นเล็งมันจะเอียงแบบนี้นะครับสมาชิกท่าน โอเคนะครับก็จะมาแจกฟรีส่งฟรีเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแจกฟรีส่งฟรีไม่เสียตังค์สักบาทนะครับผมอ่าโอเคนะครับให้สมาชิกนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมกดติดตามช่องของผมนะครับผมถ้าใครไม่กดติดตามถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมหนึ่งกดติดตามนะครับผม สองนะครับผมทายทายเลขสามตัวนะครับสมาชิกท่านเดี๋ยวผมจะทำการเรนดอมนะครับแจกวันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้นะครับเวลานะครับสมาชิกท่านพรุ่งนี้เวลา ช่วงห้าโมงนะครับสมาชิกท่านวันพรุ่งนี้เวลาห้าโมงจะทำการแรนดอมนะครับด้วยแอปมือถือนะครับผมแรนดอมเลขสามตัวนะครับทายเลขสามตัวมาเลยครับท่านใดทายถูกแจกฟรีส่งฟรีนะครับวันพรุ่งนี้เวลาห้าโมงจะทำการแรนดอมนะครับด้วยแอปมือถือนะครับแรนดอมเลขสามตัวนะครับผมทายมาเลยครับเลขสามตัวท่านใดทายถูกเอาไปเลยทันทีครับผมแจกฟรีส่งฟรีครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะถ้าลืมกดติดตามถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมโอเควันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับก่อนครับสวัสดีครับ